Anything?
พี่ใจว่าซานต้าจะชอบอะไร จะชอบ Thai food ไหมอาหารไทยไหม
ไม่รู้ Let's see. Oh, carrot for Rudolph.
Coke for Santa.
Yeah.
ปลาร้าให้ซานต้าไหม น่านิดนึงนะปลาร้าซานต้าอาจจะชอบ
What about some chocolate?
อันนี้ป่ะซานต้ากินซานต้าเอง
Oh yeah.
ภาษาไทยกับมาม่าสิครับหันหน้ามาหาคุณแม่หน่อยไหนรูปหล่อจะติดสินบนซานต้านะ เอาปลาร้าไปด้วยเถอะ
ขอหน่อยขอหน่อย
ขอหน่อยขอปลาร้าหน่อย
เขาไม่ชอบ
โอเค ไป
Oh, look at น้ำผลไม้
แล้วก็น้ำผลไม้ครับผมซานต้าชอบเหรอ
ครับเองดูสิ
เออเอาพูดอะไรนะ
เขาจะกินแซนต้าตัวเอง
อ๋อมีซานต้าช็อกโกแลตให้เขาเขาจะกินซานต้าตัวเอง โอเควางไว้บนโต๊ะนะ เดี๋ยวคืนนี้ซานต้ามานะ
Here, the carrot.
แครอท and Coke and
Santa.
ซานต้าช็อกโกแลต
เขาจะกินอันนั้นกับอันนั้น
อ๋อไม่รู้หรอกเราไม่รู้กันเลยนะ
Ninja.